สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่าน บทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับเป็นบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สมโภชนักบุญทั้งหลายนะครับ ปกติแล้วเราจะสมโภชนักบุญทั้งหลายวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับแต่พระศาสนจักรคาทอลิกในประเทศไทยพยายามจะเลื่อนไปให้ตรงกับวันอาทิตย์เพราะว่าสัตบุรุษจะไปวัดร่วมพิธีมิสซาในวันอาทิตย์เพราะฉะนั้น โดยปกติแล้วปีพิธีกรรมเนี่ยจะสมโภชนักบุญทั้งหลายต้นเดือนพฤศจิกายนเลยนะครับเริ่มเดือนพฤศจิกายน แล้วเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็เลยกลายเป็นเดือนที่เราระลึกถึงผู้ล่วงลับผู้ล่วงลับที่รับชัยชนะแล้วฉลองวันแรกเลยหนึ่งพฤศจิกายนคือบรรดานักบุญที่อยู่บนสวรรค์ วันที่สองเราก็ระลึกถึงผู้ล่วงลับที่เราก็ไม่แน่ใจว่าเขา ไปสวรรค์หรือยังเราเรียกว่าไฟชำระนะครับเพราะฉะนั้นวันที่สองเนี่ยจริงๆพระศาสนจักรก็ระลึกถึงผู้ล่วงลับทุกคนแหละครับอุทิศแก่ผู้ล่วงลับเพราะไม่รู้ว่าเขาอยู่ไฟชำระหรือว่าอยู่ตรงไหนนะครับเพราะฉะนั้นในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเป็นเดือนที่อุทิศแก่ผู้ล่วงลับทั้งหมดผู้ล่วงลับที่ได้รับชัยชนะแล้วเป็นนักบุญอยู่สวรรค์เราก็ดีใจกับเขา แต่ บรรดาผู้ล่วงลับอีกตั้งหลายคนที่เราก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนนะครับตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้สัตบุรุษจึง อุทิศแก่ผู้ล่วงลับเป็นพิเศษสวดภาวนาให้กับเขามากขึ้นไปขอมิสซาจากคุณพ่อให้คุณพ่อถวายพิธีมิสซาอุทิศให้ดวงวิญญาณญาติพี่น้องบรรพบุรุษของเขามากขึ้นเป็นพิเศษก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติตั้งแต่โบราณของคริสตชนนะครับ ในเมื่อวันนี้เป็นการพิจารณาพระคัมภีร์ วันอาทิตย์ที่เราสมโภชนักบุญทั้งหลายนะครับพ่อก็ตั้งหัวเรื่องในวันนี้ว่า คนชั่วกลัวคนดี ดังนั้นเราจึงต้องประกาศว่ายังมีคนทำดีอยู่อีกมาก เพื่อคนชั่วจะได้กลับใจ เยาวชนจะได้รู้ว่าการทำความดีเป็นกระแสหลักของสังคมโลก บทอ่านที่หนึ่งในวันนี้เนี่ยเป็นบทอ่านที่นำมาจากหนังสือวิวรณ์นะครับเขาบอกว่าในหนังสือวิวรณ์ตอนนี้นึกบุญยอนเห็น ภาพนิมิตในสวรรค์หมายถึงของผู้ที่ได้รับชัยชนะแล้วนะครับ ขั้นแรกมีผู้ที่ได้รับการประทับตรา หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คน ผู้รับการประทับตราเหล่านี้มาจากทุกเผ่าของชาวอิสราเอล หลังจากนั้นข้าพเจ้าเห็นนิมิตประชาชนมากมายเหลือคณาจากทุกชาติทุกเผ่าทุกประเทศและทุกภาษา กำลังยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์ลูกแกะ ทุกคนสวมเสื้อขาวถือใบปาล์มร้องสรรเสริญพระเจ้า การสมโภชบุญทั้งหลายในวันอาทิตย์นี้บทอ่านที่หนึ่งนำมาจากหนังสือวิวรณ์นักบุญยอห์นเห็นภาพนิมิตว่าผู้ที่ได้รับการไถ่ให้รอดพ้นในเมืองสวรรค์ กลุ่มแรก หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คน มาจากประชากรอิสราเอลสิบสองตระกูลในพันธสัญญาเดิมนะครับ เพื่อจะแสดงว่าสิบสองตระกูลในพันธสัญญาเดิมเป็นลูกของยาโคบเป็นประชากรของพระเป็นเจ้าอยู่ครบถ้วน สิบสอง สิบสอง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คน นะครับ จากนั้นนักบุญยอห์นก็เห็นคนกลุ่มที่สอง คนกลุ่มแรกมาจากคนที่เหมือนกับเป็นประชากรของพระเป็นเจ้าพระเป็นเจ้าไม่ทรงหลงลืมพวกเขาพันธสัญญาที่ทำกับอับราฮัมอิสอัคยาโคบ ปรากฏว่าจากนั้นมีคนกลุ่มที่สองมาจากทุกชาติทุกเผ่าทุกประเทศทุกภาษาทั่วโลกอันนี้ไม่ใช่เฉพาะลูกของยาโคบสิบสองตระกูลนะ ก็กลายเป็นว่า พระเยซูเจ้าทรงส่งอัครสาวกออกไปเทศสอนชนนานาชาติทั่วโลกการไถ่บาปมนุษย์ของพระเยซูเจ้าเป็นอย่างสากล ทั่วโลกจักรวาลเพราะฉะนั้นกลุ่มที่สองมาจากทุกชาติทุกเผ่าทุกประเทศและทุกภาษาทั่วโลก อันหมายถึงนอกจากชาวอิสราเอลประชากรเลือกสรรของพระเจ้าแล้วมวลมนุษยชาติที่ได้รับการไถ่ให้รอดพ้นจากองค์พระเยซูเจ้าก็ได้รับเข้ามาในพระอาณาจักรสวรรค์เช่นกัน กำลังยืนล้อมรอบเฉพาะพระพักตร์ลูกแกะอันหมายถึงพระเยซูเจ้าผู้เป็นลูกแกะของพระเจ้า แต่ประชาชนจากทุกชาติทุกภาษาเหล่านี้พิเศษตรงที่สวมเสื้อขาวถือใบปาล์ม อันหมายถึงมวลมนุษยชาติที่ได้รับการชำระให้สะอาดจากบาป อาศัยพระโลหิตของพระชุมพาน้อย หรือลูกแกะคือองค์พระเยซูเจ้าที่ถูกประหารบนไม้กางเขน ไถ่บาปมนุษย์ นักบุญยอห์นใช้คำว่าคนเหล่านี้คือผู้ที่มาจากการเบียดเบียนครั้งใหญ่ เขาซักเสื้อของเขาจนขาวในพระโลหิตของลูกแกะ ซึ่งเรานำมาอ่านกันในวันนี้เพราะผู้ที่จะอยู่บนสวรรค์นั้น ออยู่บนสวรรค์เป็นนักบุญนั้น เป็นได้ด้วยหนทางเดียวคือเขาเข้ามาอาศัยการลบล้างบาปจากการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและกลับคืนพระชนมชีพของพระเยซูเจ้า หนทางเดียวที่คนทุกชาติทุกภาษาทุกประเทศมาจากทั่วโลกจะเข้ามาในพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้าเขาจะต้องได้รับการไถ่บาปชำระบาป เขาต้องซักเสื้อขาวของเขาในพระโลหิตของพระชุมพาน้อยคือเขาต้องได้รับการชำระล้างบาปจากพระโลหิตของ พระเยซูเจ้าที่เป็น ผู้ไถ่บาปมนุษย์ ไม่ว่าเขาจะมาจากศาสนาไหน เชื้อชาติใดจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม ตั้งแต่ก่อตั้งพระศาสนจักรมีการประกาศผู้เป็นนักบุญประมาณ หนึ่งหมื่น องค์นะครับถ้าเราถามว่าเออตั้งแต่เริ่มต้นพระศาสนาของเรามานะครับ สองพัน ปีแล้วที่พระเยซูเจ้าทรงไถ่บาปมนุษย์แล้วก็ให้อัครสาวกดำเนินกิจการพระศาสนจักร พระศาสนจักรประกาศว่าคนคนหนึ่งเมื่อเขาสิ้นใจแล้วเนี่ยบัดนี้เขาได้รับชัยชนะอยู่บนสวรรค์แล้วเนี่ย มีประมาณ หนึ่งหมื่น องค์ พระสันตะปาปาที่ทรงประกาศรายชื่อนักบุญ ขณะที่อยู่ในสมณสมัย ให้เป็นให้คนได้เป็นนักบุญมากที่สุดก็คือสมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นปอลที่สองนะครับพระองค์ก็เป็นนักบุญด้วยนะครับเราอาจจะเรียกว่านักบุญจอห์นปอลที่สองพระสันตะปาปา เป็นผู้ที่ประกาศให้มีนักบุญเยอะที่สุดในสมณสมัยของพระองค์ มีผู้ไปถามพระองค์ว่าเหตุใดในสมณสมัยของพระองค์จึงมีการประกาศแต่งตั้งนักบุญมากที่สุดกว่าสมัยพระสันตะปาปาองค์อื่น พระองค์ตอบเช่นไรเดี๋ยวพบกันช่วงที่สองครับ
ใครจะรักลูกมากเท่าผู้เป็นแม่ ใครจะดูแลแม่และลูกได้ดีเท่าผู้เป็นพ่อ และอะไรจะร้อยใจให้อิ่มสุขได้เท่าลูก โลกนี้มีเด็กเกิดวันละนับหมื่นนับแสนคน ถ้าพวกเขาไม่ได้เติบโตด้วยความรักของพ่อแม่ ก็จะเป็นสมาชิกที่สร้างปัญหาแก่สังคมในอนาคต และโลกจะมีสันติสุขได้อย่างไร พ่อแม่ลูก ความภาคภูมิใจและภาระที่ไม่มีใครทำแทนได้ สถาบันที่พัฒนาชีวิตและสังคม ด้วยความห่วงใยจากสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทย
พระสันตะปาปาจอห์นปอลที่สองพระองค์ทรงเป็นนักบุญไปแล้วนะครับในสมณสมัยของพระองค์พระองค์ประกาศคนเป็นนักบุญเยอะที่สุด มากกว่าทุกสมณสมัยของพระสันตะปาปา เวลาคนไปถามว่าทำไมพระองค์ประกาศคนเป็นนักบุญเยอะจังพระองค์ตรัสว่า เราอยากประกาศว่าในโลกนี้ยังมีคนทำดีอยู่อีกมากในซอกหลืบสังคมที่ไม่มีใครเคยเห็น และเพราะคนชั่วกลัวคนดีดังนั้นเราจึงต้องประกาศว่ายังมีคนทำดีอยู่อีกมาก เพื่อคนชั่วจะได้กลับใจ เยาวชนจะได้รู้ว่าการทำความดีเป็นกระแสหลักของสังคมโลกมิใช่เพียงแค่ทางเลือกของฤาษีหรือนักบวชผู้ศักดิ์สิทธิ์อยู่แต่ในอารามเท่านั้น เราอย่าได้เข้าใจผิดคิดว่านักบุญมีแค่ที่พระศาสนจักรประกาศรายชื่อเมื่อกี้พ่อบอกว่าพระศาสนจักรได้ประกาศรายชื่อนักบุญมาประมาณสักหนึ่งหมื่นองค์แล้วนะครับบาง องค์ก็ไม่ได้ประกาศชื่อตรงๆแต่เป็นกลุ่มเลยกลุ่มมรณะสักขีสิ้นใจที่ตำบลนั้นตำบลนี้บางครั้งทั้งหมู่บ้านถูกฆ่านะครับยืนยันความเชื่อเป็นร้อยเป็นหลายร้อยนะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยก็ ประกาศให้พวกเขาเป็นนักบุญ แต่เราอย่าเข้าใจว่าเฉพาะคนที่พระศาสนจักรประกาศชื่อหรือว่าประกาศกลุ่มมรณสักขีแห่งเกาหลีมรณสักขีกลุ่มนี้ที่เมืองจีนที่เวียดนามเท่านั้น นะครับ แต่ว่าทุกคนที่รอดพ้นเพราะองค์พระเยซูเจ้าเมื่อเขาสิ้นใจในโลกนี้แล้วเขารอดพ้นได้ไปอยู่กับพระเป็นเจ้าบนสวรรค์เขาเป็นนักบุญทั้งนั้นนะครับพระศาสนจักรอาจจะไม่ได้ประกาศชื่อเขาอย่างเป็นทางการแค่นั้นเอง เขาก็อยู่กับพระเป็นเจ้าเป็นนักบุญแม้พระศาสนจักรไม่ได้ประกาศชื่อเขาเป็นทางการ คราวนี้เรามาดูบทอ่านที่สองนะครับ บทจดหมายนักบุญยอห์นฉบับที่หนึ่งเขียนว่าท่านที่รักทั้งหลาย บัดนี้เราเป็นบุตรของพระเจ้าแล้ว แต่เราจะเป็นอย่างไรในอนาคตนั้นยังไม่ปรากฏแจ้ง เราตระหนักดีว่าเมื่อพระองค์ทรงปรากฏเราจะเป็นเหมือนพระองค์เพราะเราจะได้เห็นพระองค์อย่างที่พระองค์ทรงเป็น ทุกคนที่มีความหวังในพระองค์ย่อมชำระใจของตนให้บริสุทธิ์เช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงบริสุทธิ์ การจะชำระใจของตนให้บริสุทธิ์เราทำกันตั้งแต่อยู่ในโลกนี้แล้วนะบุญยอห์นบอกว่าเวลานี้เราเป็นลูกของพระเป็นเจ้าแล้วแต่ในอนาคตนะสภาพของเราจะเป็นยังไงนะไม่รู้รู้แต่ว่าเราจะได้เห็นพระเป็นเจ้าหน้าต่อหน้า แล้วเราจะเป็นผู้บริสุทธิ์ เช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงบริสุทธิ์ เพราะเราได้รับการชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ แต่การชำระจิตใจให้บริสุทธิ์เนี่ยเราต้องทำตั้งแต่เรายังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นบทพระวรสารในวันนี้เนี่ย จึงเป็นค่านิยมพื้นฐานแปดประการของคนที่สามารถดำเนินชีวิตแล้วได้รับการชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ เราโดนเราได้รับการชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ตั้งแต่เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้เราถึงจะไปสวรรค์เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ เป็นผู้บริสุทธิ์พระเป็นเจ้าทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้บริสุทธิ์แต่เราจะเป็นอย่างนั้นได้เป็นนักบุญเราต้องได้รับการชำระตั้งแต่ในโลกนี้ แต่คนที่จะได้รับการชำระตั้งแต่ในโลกนี้ต้องมีค่านิยมดำเนินชีวิตแปดอย่างต่อไปนี้ พระวรสารบุญมัทธิวบทที่ห้าพระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นไปบนภูเขาและแสดงปฐมโอวาทก่อนที่จะฟังโอวาทหรือบทเทศครั้งแรก พระเยซูเจ้าตรัสถึงบุญญาลาภแปดประการก่อนจะเทศให้ฟังแล้วนะแต่เธอจะฟังรู้เรื่องเนี่ยเธอต้องมีค่านิยมแปดประการนี้ก่อน ใครจะฟังบทเทศของพระองค์เข้าใจและยินดีรับไว้เขาคนนั้นจะต้องปรับเปลี่ยนทัศนคติ วิธีมองโลก เข้าใจชีวิต แบบบุญญาลาภแปดประการนี้ให้ได้เสียก่อน ถ้าใครยังคิดว่าคนรวยเท่านั้นคือคนที่พระเจ้าทรงอวยพรก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ว่าพระเจ้าทรงอยู่ข้างคนจน ถ้าใครคิดว่าชีวิตพบกับความโศกเศร้าเป็นการถูกพระเจ้าทอดทิ้งก็ต้องคิดใหม่ว่าพระเจ้าทรงปลอบโยนผู้ทุกโศกและจะชดเชยคืนให้เขา ถ้าใครคิดว่ามีอำนาจเหนือกว่าแล้วข่มเหงเอาเปรียบคนอื่น ก็ให้เขาเรียนรู้ที่จะ มีใจอ่อนโยน ต่อผู้ที่ด้อยโอกาสกว่าเมื่อพบกัน ไม่ถือโอกาสเอาความได้เปรียบเหนือกว่าไปหักหานน้ำใจเขา ถ้าใครที่รู้สึกว่ามีแต่ให้ไม่เคยได้รับกลับเข้ามาเลยอย่าเสียใจ เพราะพระเจ้าจะเป็นผู้คืนแก่เราในที่สุด จงมีค่านิยมเมตตาเพราะพระเจ้าจะทรงเมตตาต่อเขาคนนั้น จงมีใจบริสุทธิ์ทำอะไรไม่มีผลประโยชน์แอบแฝง ไม่ฝักใฝ่ล่วงเกินร่างกายตนเองและผู้อื่นเพราะเป็นหนทางที่เราจะได้พบพระเจ้าได้กอดพระเจ้า เป็นคนหยุดคนแรกเมื่อมีการโต้เถียงตบตีเราคิดว่าความสงบสันติเป็นของดีมีค่ากว่าการเอาชนะด้วยการทะเลาะวิวาท เราแม้เราจะถูกเบียดเบียนเพราะดำเนินชีพอย่างดีก็อย่าท้อใจคนแบบนี้จะได้อาณาจักรสวรรค์เป็นมรดก คนในสังคมไม่ว่ายุคใดถ้าเหนือกว่าก็ข่มเหง ถ้าเห็นเขาอ่อนแอกว่าก็รังแก ถ้าเราฉลาดกว่าก็เอาเปรียบ ผู้รักความยุติธรรมดำเนินชีวิตด้วยการถูกเอาเปรียบเพราะ ถือซื่อสัตย์อยู่ฝ่ายเดียว แต่พระเยซูเจ้าตรัสว่าพระอาณาจักรสวรรค์มาถึงแล้วและคนที่จะได้เข้าไปคือคนที่ต้องมีค่านิยมแปดประการนี้ในจิตใจเป็นพื้นฐานเสียก่อน เขาคนนั้นไม่ต้องรอตายถึงจะได้เป็นนักบุญในพระอาณาจักร เขาเป็นนักบุญตั้งแต่ยังมีชีวิตในโลกนี้เลยเพราะพระอาณาจักรสวรรค์มาตั้งมั่นอยู่ในโลกนี้แล้ว คนที่มีค่านิยมแปดประการนี้ คือผู้ที่มาจากการเบียดเบียนครั้งใหญ่ เขาซักเสื้อของเขาจนขาวในพระโลหิตของลูกแกะ พวกเขาต่างกราบลงหน้าพระบัลลังก์ ศีรษะจดพื้นดินนมัสการพระเจ้าว่า อาเมน คำถวายพระพร พระสิริรุ่งโรจน์พระปรีชาญาณ คำขอบพระคุณ พระเกียรติยศ พระอานุภาพและพระพลานุภาพเป็นของพระเจ้าของเราตลอดนิรันดร เดี๋ยวพบกันช่วงที่สามครับ
เราแต่ละคนเป็นความรักของพระเจ้า ชีวิตและความเป็นอยู่ของเราเป็นการต่อเนื่องแห่งความรักและพระเมตตาของพระองค์ ธรรมชาติรอบข้างเราเป็นความรักของพระองค์ที่เราสามารถสัมผัสจับต้องได้ และเพื่อนพี่น้องก็เป็นความรักของพระองค์ที่เราได้รับและต้องรักตอบ
ในเมื่อวันนี้เป็นวันสมโภชนักบุญทั้งหลายนะครับพระสันตะปาปาฟรังซิสได้ตรัสไว้ว่าการเป็นนักบุญหรือผู้ศักดิ์สิทธิ์มิใช่สิทธิพิเศษที่พระเจ้าทรงมอบให้สำหรับคนเพียงไม่กี่คน แต่เป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่ได้รับมอบหมายจากพระเจ้า นักบุญคุณแม่เทเรซาแห่งกัลกัตตานะครับได้กล่าวว่าจริงๆแล้วการเป็นนักบุญคือการทำสิ่งเล็กๆน้อยๆทั้งหมดที่ทำทุกวัน ไม่ใช่การกระทำที่ยิ่งใหญ่ แต่เอาแต่อัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ไม่ใช่แต่ว่าเป็นการทำสิ่งเล็กๆด้วยความรักในชีวิตของเรา ลองคิดดูนักบุญทุกองค์เป็นมนุษย์เราไม่ได้เกิดมาเป็นนักบุญแต่นักบุญถูกสร้างขึ้นจากคนที่มีชีวิตและลมหายใจ ขึ้นอยู่กับว่าท่านมีศรัทธามากเพียงใดและดำเนินชีวิตอย่างมีคุณธรรมเพียงใด ยิ่งมีคุณธรรมมากเท่าใดพระเจ้าก็ยิ่งประทานพระพรแก่ท่านและทำงานผ่านท่านเพื่อทำการอัศจรรย์เหนือธรรมชาติ มีนักบุญสององค์ในวันนี้ที่อยากจะกล่าวถึงคนแรกคือนักบุญออกัสตินนะครับมีนักบุญโมนิกาเป็นมารดาท่านได้สวดอ้อนวอนเป็นเวลาสิบเจ็ดปีเพื่อให้ลูกชายของท่านกลับใจแต่นักบุญออกัสตินใช้เวลาพอสมควรในการค้นหาพระเจ้าและต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเมื่อท่านได้พบพระองค์นะครับ นักบุญออกัสตินได้รับการศึกษาดีเป็นครูสอนวาทศิลป์ในเมืองคาเทสนะครับอยู่ในแอฟริกาเหนือ ที่นั่นท่านมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนหนึ่งมานานกว่าสิบห้าปี นักบุญออกัสตินไม่แต่งงานกับเธอแต่ก็อยู่ด้วยกันจนมีลูกท่านทำงานได้ดีมากและเป็นผลให้ท่านได้รับเชิญไปยังเมืองมิลานเพื่อเป็นศาสตราจารย์ ระหว่างการเดินทางท่านได้พบกับแนวคิดทางศาสนาแตกต่างกันมากมายและท่านกำลังพิจารณาว่าควรปฏิบัติตามสิ่งใด ท่านคิดที่จะอุทิศชีวิตให้กับพระเจ้าและคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะดำเนินชีวิตตามอุดมคติของคริสตชน ท่านจึงกลับไปใช้เวลาแสวงหาความสุขและดำเนินชีวิตตามกระแสโลกแบบที่ท่านชอบต่อไป ตลอดระยะเวลาหลายปีไม่ว่าท่านทำบาป บาปอะไรครับบาปก็คือไม่สนใจพระศาสนาอยู่กับผู้หญิงโดยที่ไม่แต่งงานกันจนมีลูกแล้วก็ปล่อยตัวเที่ยวสำมะเลเทเมา แต่ท่านก็ยังติดต่อกับแม่ของท่านนักบุญมอนิกาและพระสังฆราชอัมโบรสแห่งเมืองมิลาน ซึ่งกลายเป็นนักบุญเช่นกัน ท่านอ่านงานเขียนของนักบุญอัมโบรสหลายชิ้นซึ่งทำให้ท่านคิดที่จะเป็นคริสตชนในที่สุดท่านก็เห็นเครื่องหมายต่างๆในชีวิตของพระเยซูเจ้าและเริ่มเปลี่ยนวิถีทางของท่าน ท่านใช้ความสามารถของท่านในการใช้ภาษานำเสนอความคิดและผลิตงานเขียนของคริสตชน ท่านเป็นหนึ่งในนักเขียนที่มีชื่อเสียงที่สุดในยุคนั้น หรือแม้แต่ในยุคนี้จะศึกษาวรรณกรรมก็ต้องอ่านงานเขียนของเซนต์ออกัสตินนะครับ และชีวิตการอธิษฐานของท่านนั้นไม่ธรรมดาท่านเป็นนักปราชญ์คนหนึ่งในสี่ของพระศาสนจักรฝั่งตะวันตกนะครับนะ ชีวิตของท่านแสดงให้เห็นว่าคนบาปก็สามารถพลิกชีวิตเป็นนักบุญได้นักบุญออกัสตินเป็นนักบุญองค์อุปถัมภ์ของผู้ผลิตเบียร์ และผู้ที่ต้องการเลิกนิสัยชั่วร้าย ท่านประสบความท้าทายที่คล้ายคลึงกันกับสิ่งที่เราเผชิญในวัฒนธรรมของโลกปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลงและพยายามทำให้ดีขึ้นทุกวันจะนำเราไปสู่การเป็นนักบุญได้ในที่สุด แล้วทุกคนต่างมีความชั่วร้ายและนิสัยที่อยากจะเลิก ดังนั้นให้เราเริ่มอธิษฐานภาวนาวิงวอนพระเจ้า มีนักบุญประมาณ หนึ่งหมื่น องค์ ที่ช่วยวิงวอนแทนเรา ให้เรามาใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้กันเถอะ คุณมีกางเขนที่ต้องแบก หรือคุณจะไม่ต้องการความช่วยเหลือบ้างเลยหรือ แต่ที่นักบุญออกัสตินกลับใจเขายกให้แม่ของเขาเป็นคนสวดให้สิบเจ็ดปี นักบุญองค์ที่สองนะครับก็คือนักบุญคุณพ่อปาเดปีโอท่านได้รับการพิสูจน์ทางการแพทย์และทางวิทยาศาสตร์แล้ว ว่ามีรอยแผลของพระเยซูเจ้าจากการถูกตรึงกางเขน สารคดีจากสถานีโทรทัศน์ อี ดับเบิลยู ที เอ็น นะครับที่กรุงโรมน่าทึ่งมากท่านเป็นบุคคลสมัยใหม่ไม่ใช่คนในยุคกลางท่านเพิ่งจากโลกนี้ไปเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดหก พระสันตะปาปาจอห์นปอลที่สองเสด็จมาเมืองไทย หนึ่งเก้าแปดสี่ ท่านสิ้นใจ หนึ่งเก้าแปดหก เองนะครับ เมื่อตอนเป็นเด็กฟรังซิสโกคือชื่อจริงของท่านเป็นคนเคร่งศาสนามากท่านตัดสินใจอุทิศชีวิตให้กับพระเจ้าตอนอายุห้าขวบพ่อแม่ของท่านเคร่งศาสนามากและสนับสนุนชีวิตจิตของท่าน ในวัยนี้ท่านสามารถเห็นเทวดารักษาตัว และได้พูดคุยกับพระเยซูเจ้าและแม่แม่มารีอยู่บ่อยๆนี่ไม่ใช่สิ่งที่ถูกสอนให้ทำแต่เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับท่านท่านคิดว่าคนอื่นๆก็สามารถเห็นสิ่งที่ท่านเห็นได้เช่นกัน ฟรังซิสโกดูแลฝูงแกะเล็กๆให้ครอบครัวซึ่งทำให้ท่านไม่สามารถตามเด็กคนอื่นๆไปโรงเรียนได้ ท่านเจ็บป่วยบ่อยๆ หลังจากเรียนเพียงสามปีท่านถามพ่อแม่ว่าท่านจะเข้าร่วมคณะนักบวชฟรังซิสกันได้หรือไม่ พ่อแม่พาท่านไปเพื่อดูว่าท่านจะเข้าร่วมได้หรือไม่แต่ภรดาบอกว่าท่านต้องไปศึกษาเรียนหนังสือเพิ่มเติมจนอายุสิบห้าปีท่านจึงได้เข้าอารามนักบวช ในวันที่ยี่สิบกันยายนหนึ่งเก้าหนึ่งแปดเมื่อท่านกำลังนั่งฟังแก้บาปอยู่ท่านเกิดความรู้สึกเจ็บที่มือและเท้า และท่านสังเกตเห็นว่ามีบาดแผลปรากฏขึ้น และมีกลิ่นเหมือนดอกกุหลาบ แม้เลือดจะไหลไม่หยุดแต่ก็ไม่เคยติดเชื้อแพทย์ที่ตรวจรอยแผลศักดิ์สิทธิ์นี้รู้สึกทึ่งกับรูปร่างที่กลมสมบูรณ์ของรอยแผลที่ฝ่ามือ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า นะครับมีข่าวเกี่ยวกับรอยแผลศักดิ์สิทธิ์ของนักบุญคุณพ่อปาเดปิโอและผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกก็มาหาท่าน ท่านรู้สึกไม่สบายใจอย่างมากกับความนิยมและความสนใจนี้ มีการสืบสวนของพระศาสนจักรเกี่ยวกับรอยแผลของท่านและได้ข้อสรุปว่าเป็นรอยแผลศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริง ในปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด มีบาทหลวงชาวโปแลนด์ผู้สุภาพถ่อมตนมาเยี่ยมนักบุญคุณพ่อปีโอซึ่งท่านได้พยากรณ์บอกว่าบาทหลวงท่านนั้น จะได้ขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดของพระศาสนจักรและบาทหลวงผู้ถ่อมตนท่านนั้นก็ได้ขึ้นเป็น สมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นปอลที่สองในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด มีบาทหลวงหลายองค์มาหาท่านขณะที่ท่านป่วยด้วยโรคข้ออักเสบที่ไม่เคยหายบาดแผลที่มือและเท้าของท่านนั้นมองเห็นได้ แต่ท่านก็ยังมีบาดแผลที่พระคริสต์ถูกแทงด้วยดาบที่สีข้างที่ถูกแทงด้วยหอกที่สีข้างของท่าน และบาดแผลที่ไหล่ขวาของท่านที่ซึ่งพระคริสตเจ้าทรงแบกกางเขนท่านเจ็บปวดอย่างต่อเนื่องและแทบจะไม่ได้นอนแต่เมื่อท่านหลับไปท่านก็ถือสายพระคำไว้ในมือคนที่ดูแลท่านบอกว่าพยายามอย่างเต็มที่ที่จะเอาสายพระคำออกจากมือของท่านหลังจากท่านสิ้นใจ แต่เอาไม่ออก เรามีเวลาอ่านไม่ หมดนะครับประวัติของคุณพ่อปาเดปิโอ อ่านตอนท้ายก็คือคุณพ่อปาเดปิโอสิ้นใจในปี หนึ่งเก้าแปดหก มีผู้มาร่วมงานศพของท่านมากกว่า หนึ่งแสน คน แสนคนนะครับ ท่านเป็นที่รู้จักในฐานะนักบุญองค์อุปถัมภ์ของอาสาสมัครและวัยรุ่น เราทุกคนได้รับเรียกให้เป็นนักบุญให้รักกันและเพิ่มพูนความเชื่อความหวังและความรักของเรา พระเจ้าประทานพระพรแก่ผู้ที่วอนขอความรักและความเมตตาจากพระองค์ สิ่งที่นักบุญปาเดบิโอทำมากที่สุดตลอดชีวิตคือท่านนั่งฟังแก้บาปให้ผู้คนได้กลับมาหาพระเป็นเจ้าสารภาพบาปและได้กลับมาเป็นลูกของพระ จงก้าวไปข้างหน้าด้วยความสุภาพถ่อมตนขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าและยอมจำนนต่อพระประสงค์ของพระองค์ ใครจะไปรู้บางทีสักวันหนึ่งเราอาจจะกลายเป็นนักบุญก็เป็นได้ สวัสดีครับ